พื้นที่สีเขียวในเมืองสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนเมืองได้อย่างน่าทึ่งแต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพื้นที่สีเขียวถึงมีความสำคัญขนาดนั้น และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ในตอน Designer Connect อี พี สอง เราได้พูดคุยกับคุณยศพล บุญสม ภูมิสถาปนิก จาก Shma สตูดิโอที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรม ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนในการทำให้เมืองกลับมาน่าอยู่ และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง คุณยศพลได้อธิบายอย่างลึกซึ้งถึงบทบาทของภูมิสถาปนิกที่ไม่ใช่แค่การจัดวางต้นไม้ หรือสวนสาธารณะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการวางแผนและออกแบบพื้นที่สีเขียวให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนเมือง เพื่อสร้างสมดุลระหว่างธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมในเมืองที่แออัดนอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศและความร้อนที่เกิดจากตึกสูง และถนนหนทาง และนี่คือประเด็นที่อาจทำให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองใหญ่ เป็นเรื่องยาก และไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ แต่คุณยศพลชี้ให้เห็นว่าการลงทุนในพื้นที่สีเขียวนั้น เป็นการลงทุนระยะยาวที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต และมูลค่าทรัพย์สินในที่สุดคุณคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองนี้ เชิญแสดงความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับสถานที่ถ่ายทำรายการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุน จากโครงการ GRAMOUR SATHORN โดย Frasers Property ซึ่งเป็นโครงการบ้านหรูสามชั้นที่ผสมผสานความคลาสสิกของสไตล์ยุโรปเข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัวตั้งอยู่ในทำเลที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวห่างจากสาทรเพียง หก กิโลเมตร การเดินทางสะดวกสบายด้วยทางด่วน และรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานี วุฒากาศทำเลนี้จึงถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตที่งดงามและยั่งยืนในเมืองใหญ่ รายการนี้ออกอากาศทางช่องอมรินทร์ ที วี เอช ดี สามสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าพลาดโอกาสที่จะเข้าใจบทบาทของพื้นที่สีเขียว และภูมิสถาปัตยกรรมในการสร้างเมืองที่น่าอยู่ขึ้นอย่างแท้จริง